ตัวนี้ไนล่อนซิปหน้าจริงๆถ้าตีเป็นพวกไนล่อนนะคะพี่มันคือแนวผ้าล่มนะคะมันจะเป็นพวกแจ็คเก็ตผ้าร่มแบบนี้ ลูกค้า เนื้อหนาไหมมีทั้งหนาทั้งบางก็คือบางทีมันจะซับในฟีดแต่ไม่หนาเท่าแบบว่าแต่ง fur หรือว่าบุขนด้านในนะคะอันเนี้ยจะเป็นสไตล์ผู้ชายนะถ้าใครชอบผู้ชายเยอะๆอ่ะพี่เอาพวกเบอร์นี้เลย 320P นะคะแม่ลองดูทรงก็ได้พลอยว่ามันเป็น step งานผู้ชาย ทั้งนั้นเลยนะคะแล้วเปิดสวยทุกลูก 6,900 เนาะตัวนี้
ใช่
6,900 บาทพี่แจ็คเก็ตถ้าเป็นตัวผ้าล่มกีฬาที่เป็นซับในตาข่ายราคาจะโดดขึ้นหลักหมื่นหมดเลยลูกค้านะคะส่วนตัวนี้จะเป็นแนวผ้าล่มกันหนาวเนาะ step แบบชายชายนิดนึงดูจากทรงดูจากแบบ detail สีสันก็ได้แก๊ปป้าค่ะนะคะจะชายชายเยอะลูกค้า
แกปป้าครับ
เบสบอลแนว varsity นะคะนี่ของ Uniqlo ด้วยนะเนี่ยออกในรุ่นนี้เหมือนกันจะเป็นความหนาประมาณนี้ทั้งหมดเลยนะลูกค้า
เอาดอครับ
ไม่ค่อยติดแบบว่างานหนักแบบ1ตัวโลหรือแบบว่างานไอ้พวกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ง fur อะไรเงี้ยมันจะน้อยมากน้อยมากแทบไม่ติดเลยลูกค้าแทบไม่ติดเลยจะเป็นความหนาประมาณนี้
ไม่เอาหรอกพี่อะ
หนาสุด นะใส่บ้านเราได้ขึ้นเหนือขึ้นดอยขึ้นเขาได้ลูกค้าแล้วก็จะมีพวกสไตล์ทรงเดินป่าออกด้วยที่ชอบนะคะทรงเดินป่า เนี่ยทรงแบบหลายๆกระเป๋า นะคะมีออกนี่แบบนี้อันนี้คือแบบหนาสุดที่เจอแล้วนะหนาสุดที่เจอแล้วเนี่ยบุขนอย่างเงี้ยแม่หนาสุดที่เจอแล้วแต่จะไม่ได้ออกแบบนี้ทุกทั้งลูกนะติดมาเต็มที่อ่ะหนูเชื่อว่าไม่เกิน5ตัว10ตัวแล้วก็จะเป็นสไตล์แบบอย่างเงี้ยเลยหนาปานกลาง
อะไรนะครับ
feel นี้ถ้าใครหาแนวกันหนาวอยู่แต่อยากได้แบบชายปนเยอะขึ้นนะคะลูกค้าชายปนเยอะเอาไม่หนามากไม่ได้อยากได้แบบบูนัวมิชลินหนูว่าตัวนี้น่าเล่นราคา
พี่เปิดถุง
ใช่พี่ยัง
6,900 ลูกใหม่เราเหลือกี่ลูก
พี่เสียงดังเองพี่จะรู้ได้ไงมัน
ลูกใหม่เหลือ 12
12 ลูกนะคะลูกค้าขามีมาเติมแค่12ก้อนเลยราคา 6,900 บาทนะคะลูกใหม่ปอปา63ลูกใหม่ปอปา63นะคะใครจะรับ CF มาได้เลยปอปา63นะคะส่วนลูกรีวิวเดี๋ยวหนูปล่อยรหัสให้ลูกรีวิวมีถูกใจใครไหมแม่ลองดูงานนะความเก๋คือถ้าเป็นพวกเบอร์ที่มันไม่สวยอะแม่พัดลมมันจะแบบสกรีนแตกเก่าซิปเป็นสนิมเป็นอะไรอย่างเงี้ยซิปแตกหักบูบี้นะคะผ้าเปื้อนเลอะลายสักรีนแต่อันเนี้ยก็คืองานเนียบมาก
พี่คร บ มันไม่ได้เข้า ไม่เข้า
พี่แทบไม่เจอตัวเสีย
ไม่ได้เข้ากับเสื้อ
ลูกค้าเคยรีวิวว่าเจอเสียแค่ประมาณ3ตัว5ตัวเป็นแบบหัวซิปเบี้ยวหัวซิปมันหนีบมาตอกอัดก้อนมาแล้วแค่นั้นเลยพี่แทบไม่ต้องทิ้งอ่ะถ้าใครซ่อมเป็นก็คือใช้ได้ทั้งลูกเลยแล้วงานสวยออกไซส์ใหญ่รุ่นเนี้ยพลอยจะ hard sell มากเลยนะเพราะว่างานเนื้อตาจริงอ่ะแม่คือจะพูดว่าอะไรงานเนื้อตาเนื้อเราเห็นน่ะ ของจริงมันสวยมากเนี่ยดำก็คือดำสนิทเลยดำสนิทใหม่กริบเลยลูกค้าอยากให้ได้ไปนะคะใครที่อยากได้งานกันหนาวแนวเนี่ยชายชาย แนวชายชายเท่ๆ Giordano ด้วยนะ 6,900 อยากให้รหัสเนี้ย มันติดคัดใจลูกค้ามากอยากให้ได้ลองเฮ้ย อยากให้ได้ลองแต่ว่า ถ้าใครอยากได้แนวแบบบางเลยต้องไปเล่นไอตัว 167นั่นแหละถ้าตัวบางเลยแบบว่าซับในตาข่ายจะเป็นรุ่น167ที่พี่ๆถามกันมาต้นไลฟ์หลายคนเลยจะเป็นรุ่นนั้นนะคะแต่ถ้ารุ่นนี้ก็จะเนี่ย
เอลเฟ่ เอลเฟ่
แม่ SK นะคะงานพวกแบรนด์เดินป่าสไตล์เดินป่าจะเป็นพวกงานสะท้อนน้ำซิปเยอะๆอย่างเงี้ยเดินป่ามีออก นะคะในราคา 6,900 ลูกค้าลูกรีวิวรหัส CF
เบอร์ไม้20 ค่ะ
บอใบไม้20ค่ะพี่
ยูนิโค
ใครจะเอาก้อนรีวิวบอใบไม้20ได้เลย 6,900 บาท นะคะ 6,900 ลูกค้าเนี่ยจะเป็นความหนาประมาณเนี้ย นะคะแต่ว่าไม่ได้บางจ้อยนะก็มีความหนาอยู่นะคะลูกค้าใส่คุมบ้านเราเย็นๆได้นะคะแต่ว่าไม่ได้หนาแบบแต่ง fur เวอร์อลัง
เอิร์ธ
เป็นหนาที่น่าขายเป็นกันหนาวที่น่าขายกับบ้านเรานะถ้าติดนวมๆอย่างเงี้ยแม่ขึ้นราคาเลย
เอิร์ธ
Abercrombie แล้วถอดซับในได้ถอดซับในได้นะของ Abercrombie สภาพกิบแม่
อันเดอร์เมอร์ป้ายห้อย
สภาพกิบ
ไม่ใช่
6,900 นะคะ
โนรู้
น้ำหนัก80 โล
จ้ะ
80 โลแม่ต้องแงะดูนิดนึงเพราะว่าเกาหลีเขาจะชอบทำมา2น้ำหนัก เดี๋ยวมีหนาเดี๋ยวมีบาง80 โลมั่ง100 โลมั่งนะคะตัวนี้จะเป็น80 กิโลนะคะ80 โล นะ 6,900 ค่ะแจ็คเก็ต นะคะเป็นแจ็คเก็ตแบบแจ็คเก็ตกันหนาวนะพี่ตัวบางหนูไม่ได้เปิดนะ167ตอนนี้หมดไปแล้วพี่ตัวบาง นะคะตัวบางหมดไปแล้ว เนี่ยสไตล์ผู้ชายทั้งลูกเลย
อุ้ย
โพเฮม เบสบอลผ้าซิว นะคะโอ้ย167ไม่ได้เปิดเลยแม่167หมดไปแล้วค่ะพี่สาวิตรีแล้วหมดทุกล็อตเลยหนูไม่เคยทันเก็บรีวิวเลยถ้าเป็นตัวบางนะคะถ้าเป็นตัวบางอ่ะแม่ต้อง โหถ้า F ได้ F ไปเลยพี่ F ไปเลยสวยถูกใจแน่นอน นะคะ งานกีฬาของเกาหลีก็สวยไม่เคยเก็บรีวิวเลยนะ211นะคะลูกค้าเขาก็เปิดไปลอง test เองนี่แหละพี่พอสวยปุ๊บคือเป็นความลับทางราชการเลยนะ เนื้อออกปะพอเหมือนพี่เขา test แล้วเขาสวยนะแล้วหนูพยายามขอรีวิวเขาเขาก็ไม่ให้
เดซาเต้ค่ะ
นะคะขอรีวิวเขาเขาก็ไม่ให้แล้วหนูก็ไม่เคยได้เอามาเปิดเลยเพราะว่าเขาก็ F หมดตลอดเขา F ไปตลอดเลยแล้วเขาก็บอกแค่ว่าสวย
อุ้ย
<laughs> คำเดียวเลย พี่เชื่อไหมหนูอ่ะอยากให้ลูกค้าหนูรีวิวมากๆ แบบโกดังลับลำลูกกาอะไรเงี้ย ลูกค้าไม่เคยรีวิวเลยนะ แม้กระทั่งในกลุ่มไลน์หนูบอกพี่ช่วยรีวิวหนูลงกลุ่มหน่อยอะไรเงี้ยลูกค้าแต่ว่าลูกค้าบอกว่าไม่รีวิวค่ะ
เดี๋ยวของไม่พอ
เดี๋ยวไม่พอขาย <laughs> เดี๋ยวของไม่พอขาย แม่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอุ้ยมีแต่ง fur มาด้วยนะ นี่ตัวหนึ่ง มีแต่ง fur มาตัวหนึ่งเมื่อกี้อะไรล่ะ เมื่อกี้อะไรอ่ะโชว์ไปยัง
อะไรเหรอพี่
ฮะ ไอตัวเมื่อกี้ที่หนูชีโบชีเบกันอ่ะ มันคืออะไร
เอเซนเต้
เมื่อกี้เหรอเดซันเต้
ใช่
อ๋อ ตกกระจาย
โชว์ไปแล้วพี่โชว์ไปแล้ว
คิดว่าปาด้ากุชชี่ <laughs> เล่นเบอร์ใหญ่อย่างกับปาด้ากุชชี่ตกใจหมดนะคะป63หนึ่งลูกป63คืออะไรจ๊ะอ๋อ
ลูกใหม่
ตัวนี้เหรอ พี่สาวิตรี
พิมพ์ป 63
พิมพ์ปปา63แบบไม่ต้องใส่จุดให้หนูได้ไหมนะคะ แล้วก็ถ้าเอาลูกรีวิวบอใบไม้20นะคะ ค่าส่งเชียงใหม่เท่าไหร่คะ เชียงใหม่อ๋อพี่โบเคยใช้บริการนิ่มซี่เสงไหมคะ เพราะว่าถ้าลูกค้าเชียงใหม่หนูส่วนใหญ่จะส่งนิ่มหมดเลยพี่ ส่งนิ่มนะคะ อยู่เชียงใหม่อำเภอเมืองอะไรอย่างเงี้ย ส่งนิ่มหลาย ๆอำเภอก็เขามีบริการส่งถึงบ้านเลย ถ้านิ่มซี่เสงอ่ะหนูจะส่งแค่รอบวันอังคารกับวันศุกร์สองวันนะคะพี่ส่งที่สาขาตลาดไทยไปเหนือเนาะสายเหนือ ถ้านิ่มอ่ะค่าส่งจะถูกเลยแค่ประมาณหลัก300บาท นะคะ หลัก300บาทแม่ แต่ถ้า นะคะ หนูดึงเลยหนูดึงให้พี่เขาเลย แต่ถ้าไม่เคยใช่ไหมก็ อยากลองใช้บริการไหมเพราะว่านิ่มอ่ะไปอำเภอไหนคะพี่ถ้าอำเภอเมืองหนูแนะนำไปนิ่ม แต่ว่าอาจจะต้องรอรอบเป็นวันอังคารเลย แต่ถ้าเกิดแบบเอาส่งถึงบ้านเลยด่วนๆก็จะมีฮ่องเต้นะคะ แล้วก็ BI ค่าส่งจะอยู่ลูกหนึ่งประมาณ 400-600 บาทอะแม่ราคามันจะแรง แต่เขาส่งถึงบ้านเลยนะคะ แต่ถ้ารอได้ก็ค่าส่งประหยัดประหยัดประมาณแค่300จริงๆมันแค่200กว่าบาท ลูกค้า200กว่าบาทถึง300แค่นั้นเลยเชียงใหม่นะคะ ไม่ได้รีบใช้ของไปนิ่มเลยค่ะพี่แจ้งน้องว่า